ยังบ่ได้จบเลยลอยยังส่องปะตีนส่องก่อน
สบายดีพี่น้อง
แต่ไม่ได้เล่นดอกสบายดีพี่น้อง
สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน
มาเร็วๆสิ
หลาย
มานอนย่างน้ำ
นอนลงเร็วๆ
นอนลงทอนหน่อย
เป็นหยังคือย่าง
บอกมาลงแล้ว
บอกปะลุงสบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีลูก
ฮะสบายดีปะลุงแล้ว
แม่ติงพาลุนลงหน้าดำ
สบายดีปะลุงก่อน
แม่ติงค่ะ
ป่าลุงพาเกิดไม่ง่ายอะดิ
ผักช่องไม่ใหญ่ในเด้อ
ยังไงป้าแซ่บ เป็นไงคือป้าลูก
โอ้น้องดำมันก็มาแต่เลี้ยง ควายกับ เคยหล่าพี่น้อง
นี่ก็ได้
เคยหล่าก็มาแต่เลี้ยงควายแล้วว่าสิมาอันสุมไฟย่างไอ้เมีย
มีแต่เรื่องเนาะ
มีแต่แนวละว่าเอ้ย
ขี่รถไปกับผ้า รถรถ
เฮ้ยเจ้าผ้าขอไปมือยังเพื่อนๆยังมาพาลงเนาะ
โอ้ยไปสิพาลง
ได้ลงไปเลยเหยียบเหยียบบ่เทิงดิน
แล้วก็ มันก็มาแต่เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยเคยหล่าปูนเตา
มันตื้นๆกูโลด
ดีบ่าวมันเขา
มันทำหนักจะเพิ่นฮอดพอแห้งเลยนะ
เดี๋ยวเฮาบ่เห็นน้องไฟ
เอาทานซะอีกบ่นู่นน่ะ นอนลงนอนลงนอนลง
นอนลง
ได้ไปใส่ถุงมือยาว
สองแม่ลูกพากัน พารถล้มพี่น้องเอ้ย
แล้วไปนามากิน
น้องดำคนขยันมาแล้วปะลุงเอ้ย มาแต่สาย
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านใหม่
ก๋วยเตี๋ยวเขาก็เปิดร้านบ่
โอ้ยแบบ
เบาลืมขาตั้งกล้องเอาให้เบานี่ ไปนึงไหมไปคนเก่ง
ย่างอีกเชอะ
เดี๋ยว เสืออีน้อยนี่จะขี่ต้มได้ทางร้านมา
เออ
ต้องลงมันลงบ่วะ มีรอยลมอยู่
ยืนเลยไปจักลงไป
คือคันยืนมันบ่มีขี้ต้มที่ทางหลังมัน
อย่าเอาลังลงไป
มันกับปีกคือกัน
เออ
รอย
พากัน
เอาว่าดีๆว่าดีๆเจ้าก็มี
รถล้มพี่น้องเอ๋ยโว้ยข้าสิเจ็บเนาะ
ว่า
สงสาร
บ้านนี้จะไปนะไม่ทิ้งจากเธอเด้อ
อืม
บ้านนี้จะไปจากเธอเด้อ
สิกล้าไปน้ำแม่ติ้งอีกอยู่บ่ป่ะเนี่ย โอ้ยบ่แต่ตอนนี้แล้ว
บ่แต่ต้นท่านไป
อ่า บัตรแม่ติ้ง
เจ็บแห้งบ่จังอย่างเนี่ย
ขา
บ่ฮอดดอกลูกบ่ฮอดดอก
เจ้าน่ะบ่ได้เจ็บมันคอยขี่
หัวต้นมันล่มเลยบ่ได้เจ็บแล้วต้นมาอีมัน
คอยขี่รถมาที่ขับยางเขาน่ะโอ้ยร้อยเจ็บด่าเดียว
เดี๋ยวค่อยไปเอามาใบเป่า
ลุงจะ ว่าอย่าไปซุ่มเขาตีเลย
ไม่ชอบมันสีเศร้า
<laughs>
มันก็เหม็นแล้ว
เห็นกับอดเอาแล้วจะมันสีเศร้า
มันก็ลูกคุณมึนเลยเฮ้ย
เจ็บก็อดเอาเนาะ
เออ
มันอยากเศร้าดิ
เวลาไปหาหมอเห็นด้วย ชักค่อยๆด้วยยาเขาเห็นตุบโหลดจะเดินตึง
โยนจึกใส่รถวะ
เขาเขาผู้ใหญ่นะเขาเห็ดมือนักเขาผู้เขาผู้ ผู้ผู้น้อยนะเขาเห็ดมือเบามันบ่เจ็บ
เดี๋ยวมันลูกได้ ร้อยแล้วลงลูก ชั่วโมงหนึ่งพอ
นอนลงนอนลง
เอาผู้แล้วฮอดมือเลี้ยงผู้แล้ว
โอ้ย
หัวบ่ถึงหมอน
โอ้ยเนาะ
มา
เออมันลูกบอมันนวด
มันบ่ได้ลุกเนาะ
บ่ได้ลุกบ่ได้ลุก
กวน
อืม
เออมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
เอาบาดควันขึ้นมาเลยเด้อพี่น้อง
นี่แหละมันยังสิเศร้า
อืม
มันลุกเลยได้ห่างวุ่นวุ่น
ห่อนกระรับเลยเนี่ย
อืมควันตตวด
ไปเปลี่ยนมองนอน
คืออยาก อันนั้นเนาะ
ใช่ขี้นอน
มันสู่แดดพี่น้องข้างนี้เบิ่งมาข้างนี้ก่อน
ไม่ไม่
สู่แดดสู่แดดก็เลยภาพก็เลยอยากมืด
นี่มันยังผักพี่น้อง
ข้างนี้แจ่มเลย
อูดเลย
บ้านอูดอีหลีล้อบาดเลย
เออย่างเนาะดำ อันนี้เลี้ยวหาไฟกับบ่
เอากันยังไงขี่รถ
อันนี้ย่าง
จะโตดย่างเป็น ชองมือซองคืน
ไผก็
เอาอย่างนี้แหละ
เจ้าเป็นหยัง
ถ้ารถล้ม
อูดกอดเด้อแค่นี้มันไม่ได้อูดคน
ก็สะโตนก็สะโตน
อืมตามมา ล่มไม่ใช่นะ
ต้องในบ่อนทางเปิดร้านค้าก็จะถูกฟองอันเด้ บ้านม่วงหวดนกเคียนหึง
อืมต่ำมา
บอกเขาถูกมันนี่พอดีเชิงเลย
อืม
เจ้าก็เอายามาใส่ ตอนลมที่หนึ่งน่ะบัวเจ็บ
มีลมที่ช่องอีกบ่
บัวตอนตอนลมที่หนึ่งน่ะ
มีที่หนึ่งที่สอง
เจ็บ มาบ่เจ็บจ้าจ้า
ช่องเถื่อนนั่นลงเอง เขาจะขับรถเอง มาก็ลงช่องเถื่อน
อ๋อ
มัน ขี่ไปในครึ่งหนึ่ง
รับในบ่ดิ
บ่ตีนตีนมันน่ะบ่
เนาะตีสาม
บ่ละสาว ตีนมันตกลงก่อนบ่เจ้าจากไหนล่มนะ
นั่นมันผลิตขึ้นมันเอียงนะมันไปหูเหมือลงหอดน้ำแล้ว
อันพอเพื่อน
เดี๋ยวพากันรับในอยู่
รับในทั้ง
ที่แรกนะอ่ะอ่ะอ่ะกูสิพลาดเลยเนาะ
เออ ไปแห้งกับปลาร้า
บัดขี่ไปสีไต่ครัวเพราะว่า จากลงหอหนะยำไรอ้าวหัวควันกันเลยจะถึงไปเนาะ
หัวเซยบ่ลูกสาวเพิ่นนะ
นะเสือสีแดงจะลงอยู่ค่ะ
เสียแดงเสียสีเหลือง
อันนั้นมันบ่แม่น
จักไป เขาก็บอกเขาเอิญนะจะกินเชียงอยู่จะโอ้โห มามาแล้วมาโหลดดำว่ะ
อืม
โอ้โหนี่จะใส่มันนี่นี่
จะมันสิเศร้า
พอเพิ่นเอาใบเป่าซุ้มใส่พุ่น
เลิกไพ่นี่นะบ่ได้
มันไปแล้ว
ฮะ แล้วบ่มี
โอ้ย โอ้โหแบบไอสูตรใหม่ใหญ่กว่าเดิมท่านผู้ชม
โอ้โหท่านผู้ชม
ฮะหนูน้อยลูกคุณบึ้นบาดนี้
ท่านผู้ชม ลุกเลยบาทนี่
หนูน้อยบ่ได้เจ็บได้สายบ่
บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บก็ออกที่ ออก
แต่จริงแน่นอนมันเจ็บ
มันจะตรวจใช่
เจ็บพลา
เจ็บสะโพกแล้วบ่
มันคือมึงบอก
โอ้ยฮัลโหลกี่ดีไซน์มันจะได้เถื่อยังหัวเจ็บ
แม่นแล้วผมดีไซน์
คนน่ะคนน่ะยืนได้เหรอเดี๋ยวเราไม่ได้เพื่อนทางนั้น
มากินแห่แล้วมึงดู <laughs> ไอ้ดำ
เออกระดิ่งแห่ในอัน ในอันทางแหว่บ้านน้องฝูงเขาก็เคยลง
อ่า
มาเดี๋ยวลงเลยลุง
เขาโหลดเขาอวยแห้งเพิ่มมันเลยลง
เบิ่งก่อนได้ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วบ่จักแล้ว เพื่อไปเอาไปเป้าเพื่อเพื่อมาก่อไฟมาให้ซุเพิ่นนี่ อยากฮอดครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ
พอพากันมาบอกว่าเอามาเองไว้เปล่าเหรอ
บ่มีอารมณ์ออกมาเลยซุเพิ่นพาออกมา
บ่ได้เก็บตัวอยู่
เออมาฮอดเฮือนพี่นะพังละสาวเว้านะ
ขี่รถมาเสย
มาฮอดเฮือนสิเข้าไปเปลี่ยนเครื่องบัดนี้
เจ้าในหูจักเจ็บบ่
จังได้รู้สึกเจ็บนั่น
ต้องขี่รถมันก็ขี่มาเสยแล้ว
เอามาดำไปเปล่านะ
อืม
โอ้ยตอนนั้นขี่รถนะมันบอกเจ็บโดดตอนรถที่หนึ่งตอนลูกขึ้นมาผมมันเจ็บปะ
ใบชักยาบ่ซะ
อืม
บ่ได้เจ็บ ว่าซ่านหมดแล้ววันนี้
เอามาดำ
เคยหลาส่วนไปซักยาก็บ่ไปสาวหลาน
ต้องเชียวใส่ดอก
เอาไปซักยาบ่
ไม่ใช่
ไปบ่ลูกไปกับแม่ติง
ไปชักยาบ่ลอย
อย่าเจ็บอย่าเจ็บบ่ต้องไปกี่อย่าง
อื้อ น้องดำซุ้ม ใบเป้าเข้าไปอีกแล้วพุ่น
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงเด้อสิบสองโมง
เอาเบิ่งบาดนี่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
อืม
ชุบไปทางผู้ดัง เตาน่ะอันนี้มันปิ้วออกมาใส่เฮา
ค่ำแล้ว
ชุบไปผู้
ระวังมันฮ้อน
เออ เพื่อมันปิ้วเออพอ
แค่โมเมนต์
ลงมาไปทางไหน
พอดีพอดีเพื่อมันปิ้ว
มันก็มาถึงอีน้อยแล้ว
ถือมันปิ้วมา
เธอกันแหละก้อยกุ้มกุ้มอยู่
เออ
ฝนคุมอยู่ว่าซั่น
โอ้เป็นยังจีบ่ถือ
พอดีตรงตรง
โอ้ย
ว้ามันก็ห่อนแท้ปะนี่
มันปิ้วมา
ก็ฮอดแล้วเขาตู่เจ้าหาเจ้า
อืม
แต่หลอนดำเอ้ย
ข่อยบ่ได้ฮ้อนนะ
นะ
อย่ามาสนะ ยับมาคำบอกห่อนนะ ร้อยยับมานอนดีๆ
มันก็ลูกแต่ไข่
มาเจอ
ย่างอีกเลย
ย่างอีกแล้วฮังก็เศร้าแต่ไข่พี่น้องเอ้ย
โอ้
ไข่ไข่น่ะได้ซักยาอยู่บ่
ระวังตก
บริจาค
อืมมีแต่กินบ่
กินแต่น้ำ กับยา
อืม
หกโมงเช้า
เศร้าไข่มาพอมาเจออัน
ถ้ามาก็ยัง ยังมีเดือนนะ
รถอีกแหละ
รถพาลมพารถล้ม
รถพระเออพระรถ
ไม่ใช่หลับในมึง
โอ้ยคะแนนนี่ต้องไปเสริมดวงแล้วล่ะสาว เสริมดวงนี่จักหน่อยสงสัยดวงขาลงแล้วตอนนี้
มันเปลี่ยนที่นอนเนาะ จนตีตีสามถึงได้รับ
อืม
ผัด เพื่อนเฮาปัดหวยเจ็ดโมงจึงได้ตื่นกันนะปัด
นอนก็จัก ตื่นแต่หกโมง
อืม
ระวังเด้อไฟห่อนเด้อ
หัวเจ้า
โอ้น้องดำก็ซุ่มใส่
ต้องไปอันสะเดาะเคราะห์แล้วกัน
แมน
ไปเชียร์ขอแล้วป่ะ
เสียของ
เฮาเล่นเชียร์ขอกัน
ต้องไปอันนั้นแหละคะแนน
มึงอะไรนะ
เฮาสไตล์สตางค์ฮะ
นี่ คัสั้นโอ้ย
จะตา
ฮะสตาร์ฮักว่าดำ
สตางค์ขาด
เป็นอะไรก็จัมโบเห็นมาหลายมือหลายเดือนหลาย
ร้อยเอาละลูก
ติดสาว
ฮะ
ติดสาว
โอ้
พอแล้วล้าง
ติดหญิง
เอาอะไร
เออ
โอ้ย
ธรรมดาเนาะ
หมดธรรมดา
ร้อยโซ่ซาชีพูขอจะบอก
เสียเงินนะใส่เด้ไปซอยดองคะแนนนี่เนาะ
ตายบ่ เอาคือบ่ใจเขาตกนั่งผมบอกโทรศัพท์นะในงมเอาอยู่
บนหน้าจังไดใส่ธงนี่
ในงมเอาอยู่
เครื่องไหนอะนะ
ใส่ธงสุก
น้ำพวก
บ่
สีชมพูนี่
อ่า
เรียบร้อยเกิดที่จะพูดนั่นลูก
แอบแอบแอบพอบ่ได้ยินเพราะว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ได้จ้ะ
เขาเสียเขาตาม
ต้องแช่ข้าวสารไว้จักสองอาทิตย์หนึ่ง
เรียบร้อย
ข้าวสั้นนี่บ่ได้ได้
น้ำเขากล้องมันเต็ม
อืมโทรศัพท์ก็ตายเครื่องหนึ่งโอ้
แล้วก็คอยน่ะเสียงค่อยค่อยบ่ได้ยิน
โอ๊ยอันเรื่องซับเฮาฝากกันมันตก
นอนแล้วไม่ลอย
วัด
หนัก
นอนลงนอนลง
เดียว
ลอยนอนแล้วไหม
ถ้าลูกมาผัดบ่เห็นควนผัดนอนลงผัดเห็นควนโอ้ย
อืมนอนลงบัดแสบตาบ่
ควันถือหน้าถือตาหายใจยากเอาออกแล้วแม่โทรศัพท์น้องจีเมน
มินหย่อนเด้อมันหอนมันแตกแล้ว
เออ
แม่นั่งอะไร
ลอยนางลงนะแม่ลูก
ร้อยนางลง
ไปไปให้ดำซุ้มให้นี่
สูงมาเยี่ยมยามถามข่าว
เดี๋ยวประเด็นนะเอื้อย
โอ้ยเดี๋ยวนอนก่อนแป๊บนึงเร็วเร็ว
ทั้งน้องสาวหล่ะทั้งบ่าวบอยพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวก็สบาย
มาหนาดำนะ
ขณะที่นอนยากกันอยู่
นอนอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะยังไง
ลดล้มมาแล้วนอนยากกันอยู่ แต่เผาเดี๋ยวจังเบิ่งว่าผู้ใดนอนยาก
เจ็บเป็นเอ็นอุ่น
เป็นอะไรอาการนักหนาสาหัสสำไรสิไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
จะฮีลงตอนไหน
ตัวเอา
ไอ้ข่อยหันก็ลงคลิปไป
เอาน้องหลัดดาวันกา
โอ้ ส่งบ่าวมาคือกันเลย
เป็นไข่ว่าสั่นจักไข่ทั้งนั้นผู้นอนอยู่
จะได้จะถ่ายเอากว่า
ไข่โควิดบอกหรือว่าไข่ อ่ายุ่งบอกหรือว่าไข่น้ำมัน
ท่านยังบ่หาม
ชิเบิ้ล
น้ำมันคอยมาคุณเกิดพี่น้อง
โอ้ยเอาใบเป้าใส่ก็ได้
อ๋อสิได้ไปเอาไม้เด้อบาทนี่
เอาถ่านมาใส่ให้กัน
ได้จอย
ปานนั้นน้องสาวหลาว่าอัน
จอยเนาะได้น้องน้อง
ว่าคอยเอามาหน่อยพวกเออหลายโพดเพิ่นว่า
เอาถ่านมาใส่กระย่าน
แม่ควนเด้
ควัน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 
แต่ถ่านเอาบอกเอาไปเป่าใส่ เนาะ
รู้ว่าบ่าวมีสิกินหรือบ่น้องเชอ
มันก็ขวด
ควันกลุ่ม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 
รี่จักจะหมักหรือบ่
แต่นั่ง
น้อย
เอ้า
กะชี้รอบ
เลย
ลูกสาวเพิ่นก็ได้
อย่าง
ทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ควนกันได้
เอามันสิได้ยากอยู่อันนี้
อย่าอย่าไปทางนั้นเด้อลูกมัน
ยะ
อย่ายากบ่
<laughs> ก็มันเป็นยังก่อน
เอาดีขึ้นเลยติ
ระวังเด้อระวังเด้อเดี๋ยวต้องโค้งได้
น่ะไอ้ดำระวังไว้ญาติเด้ญาติเด้
หัวแต่แนวเก่าเจ้า
เอา
อืม
ก็ไอ้ดำเป็นห่วงเนาะไอ้ย่านจะเจ็บมันแล้วเอาแน่ๆเรา
แล้วคุณมานอนนำมาเช้าค่ะ
เออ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 ไอ้เออเออไอ้ดำ
เอ้ยกินเลยเด้อเอา
เออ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 ไอ้ดำสิขึ้นแล้วนะ
ไอ้เผือกให้กูได้กระดำนอนไปอีก
อืมแม่ติงสินอนกับน้องเผือกแล้วบ่าสิย่างกับน้องเผือก
ไม่ใช่เลย
ออกมานะ
อุ้มเอาเลยดำลูกเอาเลยอุ้ยขึ้นนอนนั่นแม่ติงโลด
เดี๋ยวโอ้ยเผือกนอนเผือกเตียงนี่
เออเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมา
อืมเอาหนูน้อย
ย่างย่างก็อีเผือกก็ได้
อืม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 
มันขึ้นมาทำไม
โอ้พลาดบ่ายแล้วมาเป็นอุ้มคนน้อย
กูไอ้ดำ
คือสิบ่ได้เป็นหยังมากมายหรอกพี่น้องเนาะมีเสียงหัวสะอิกสะอ้อยอยู่สาวหลากับเคยหลาส่วนไปซักยาก็บ่ไปพี่น้องเอ้ย
บอกไป
ก็เลยมานอนยะ
อืมนอนย่างเอานี่แหละเพิ่นว่าบ่ได้เจ็บแห้งดอกว่าซั่นนอนย่างจังนั้นก็เซา
ทานเบิดเลยเด้อ
ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามเนาะบ่ได้เป็นหยังมากมายเพิ่นว่า
แค่สองก้อน
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนสำบายดีพี่น้อง
เอาทานมาใส่กระเช้าใบ